เฮ็ดหยังน้อพ่อน้อย
เก็บใบม่อนไปให้ปลา
โอ้ เป็นอาหารปลาพร้อมตินี่ เก็บสดๆเลย
อาหารโอซ่ามันคือ
ปลาอีหยังล่ะพ่อมันกินใบม่อน
เพื่อนปลากินพืช
ปลากินพืช
ปลากินพืช
ห่วย กินปานนั่นติ นี่เบิ่งเพิ่นเก็บ
กินแหนแดงกิน
พี่พ่อเราเก็บใส่อันคุถัง อันนี้ก็คือม่อน ม่อนที่เขาเลี้ยง เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมนั่นบ่ ม่อนเกรดเอเป็นแบบใดม่อน ม่อนใหญ่ ม่อนใบใหญ่ โอ้ ม่อนงามอีหลีนี่ ใบม่อนก็ได้
ใบละคำ ใบละโต
จะไปให้ปลากินพืชวะติ
ปลากินพืช
ปาด ใบม่อนงามแต่ละ ใบม่อน ใบหม่อน ใบหม่อน ภาษาไทยเอิ้นใบหม่อน นี่ พี่พ่อเรากำลังเก็บ อู้ บักพร้าวก็กำลังสิงามพี่น้อง บักพร้าวก็ได้ โอ้
อันนี้ก่อน
เก็บออกแล้วมันก็สิแตกใหม่จังซี่บ่
มือหลัง
โอ้ ไปไป ไปชมกัน
ให้มันกินเบิ่ง
ไปแล้ว เบิ่งพ่อใหญ่ นั่น โยนใบม่อนลงให้ปลากินแล้ว เบิ่งเขาสิมากินบ่ ใส่ละพ่อมันคือบ่มากิน
กินผักบุ้งว่าหั่น
แม่นบ่ โอ้ นั่นผักบุ้งเหลือแต่กลาง ใบหายแล้วเหลือแต่กลาง พู้น โอ้ นั่นมากินอีหลีตัวละพี่น้อง พู้น พู้น ยุบยับยุบยับเลย ยุบยับยุบยับเลยพู้นน่ะ เห็นบ่ บ่าวเอสิซูมให้เบิ่ง ใบมอน ใบมอน พู้น ถิ่มลงสวด โอ้ พู้น หว่านใบมอนให้ปลากิน พู้นน่ะ พู้นน่ะ เทฮอดคุพร้อม ให้มันไปแต่ใบมอนเด้อ <laughs> คนบ่ต้องลงไปเด้อ <laughs> มันบ่ค่อยมาลุ่มกินคือเฮาให้อาหารเนาะ แต่ว่ามันสิค่อยๆกินไปเรื่อยๆ แม่นบ่พ่อ
กำลังตื่น
พู้น พู้น มาแล้วพี่น้อง พู้น ยุบยับ ยุบยับ
อาหารมันหลายพู้น มันกินอันนี้
พู้น พู้น
ฟางมันกินอันนี้
มันบ่ได้กินโหดคือตั๊กแตนดอกครับ มันสิค่อยกินไปเรื่อยเนาะ เพราะว่าปลามันเป็นปลากินพืชนะ มันสิค่อยๆกิน เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่ง ยามเว็นหรือว่ายามแลงก็ได้ อาจสิเหลือแต่กลางหรืออาจสิบ่เหลือร่องรอยเลยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นเนาะ พ่อเพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดแซนด์วิชไว้นะครับ หมักฟางไว้กับมูลสัตว์ นี่หม่องนี้ก็คือแหล่งอาหารของปลากินพืชนะครับ ก็คือเป็นการหมักฟางนะครับ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งในคลิปเรียวนะครับ บ่าวเอลงไปแล้ว ปกติมันจะเต็มคอกนี่เลยได้ครับพี่น้อง มันจะเต็มจนฮอดไอ้ราวกั้นเลยนะครับ เต็มฮอดฮาวกั้นฮอยฮาวไม้ ฮาวฮั้วนะครับ นั่นก็คือฮอยปลากินนะครับพี่น้อง วิธีเฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆ นะครับ เฮามาปักหลัก ปักหลักอ้อมไว้นะครับ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม หรือเป็นวงกลมก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ หลังจากนั้นก็เฮ็ดฮาวไม้เพื่อกันบ่ให้ฟางมันกระจายออกไปในสระ แล้วก็เอาฟางมาลง ชั้นหนึ่ง ชั้นที่สองเป็นขี้งัว ให้ทั่วๆ ชั้นที่สามก็เป็นฟาง ชั้นที่สี่ก็เป็นขี้งัว ชั้นที่ห้าเป็นฟาง ชั้นที่หกเป็นขี้งัวนะครับ ก็คือเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้ชั้นสุดท้ายเป็นขี้งัว แล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็หด หด หดน้ำ หดน้ำให้เปียกให้ชุ่มนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้เลยตามธรรมชาติ พอเขาเริ่มย่อยสลายนะครับ ปลานั่นแหละครับจะมากินนะครับ เป็นแหล่งอาหารของปลากินพืช สิเอิ้นว่าเป็นอาหารลดต้นทุนเลยก็ว่าได้ครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาเลี้ยงแบบว่าบ่ได้ขุนหัวอาหาร 100% นะครับ เฮาจะเลี้ยงแบบในเชิงลดต้นทุนนะครับ ก็คือเลี้ยงปลากินพืชเอาไว้สำหรับบริโภคในครัวเรือนนะครับ เหลือกินกะจั่งค่อยเอาไปแบ่งปันนะครับ โอเคครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ๋ บ้านสวนโฮมฮักแหน่เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ